ค่ะ ในการพิมพ์สูตรคณิตออนไลน์นะคะ เข้าเว็บไซต์ข้างบนนี้เลยนะคะ อ่าเข้าข้างบนนี้เลย เสร็จแล้วก็จะมีสูตรให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้การพิมพ์สูตรออนไลน์นะคะ เราสามารถ Copy Link หรือว่าเซฟเป็นรูปภาพก็ได้ในการนำไปใช้นะคะ อันนี้เลขยกกำลังเศษส่วน Integrate Union Intersection Limit มีหมดเลยค่ะ ที่เราสามารถเลือกได้ อย่างเช่น อันนี้ลองลบออกก่อนนะคะ เราจะเลือกเศษส่วน อ่า ดูจากตัวนี้มันเหมือนเป็นฟังก์ชันหรือเป็นตัวที่เขาต้อง อ่ากรอกลงไปนะคะ สมมติ ห้า ส่วน หก นะคะ ผลลัพธ์จะโชว์อยู่ข้างล่างค่ะ ตัวนี้จะสามารถบันทึกเป็นรูปภาพไปได้นะคะ เป็น GIF นะคะ แต่เราจะใช้ลิงก์ในการนำไปใช้ใน Google Form ได้ค่ะ กดตัวข้างล่างนะคะ คลิกขวา คัดลอกที่อยู่ลิงก์นะคะ แล้วไปดู Google Form เรา สมมุติถ้าเป็นโจทย์นะคะ ตรงนี้สามารถแทรกเป็นภาพโจทย์ได้เลยปึ๊บ อ่า เราเรา copy มาแล้วนะคะลอกแล้วก็มา Ctrl V อ่าวาง วางเสร็จแล้วผลลัพธ์จะเป็นห้าส่วนหกแล้วก็แทรกนะคะ พอแทรกเสร็จแล้วก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ จัดให้อยู่กึ่งกลาง จากโจทย์ก็จะอยู่กึ่งกลางนะคะ อ่า เสร็จแล้วตัว choice ในการเลือกตัว choice ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เราจะไปก๊อป ยู อาร์ แอล มานะคะ สมมติเมื่อกี้กลับไปเศษส่วนเหมือนเดิมนะคะ เอาเป็น สี่ ส่วน ห้า อ่ะ สี่ส่วนห้า ผลลัพธ์อยู่ตรงนี้นะคะ คลิกขวา คัดลอกที่อยู่ลิงก์ แล้วกลับไปมาวาง Ctrl V อ่ะ ผลลัพธ์อยู่ข้างล่างก็แทรกนะคะ อ่ะ พอแทรกเสร็จ ช้อยตัวเลือกที่หนึ่งเราตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ค่ะกขคงหรือว่าตัวเลือกที่หนึ่งที่สองที่สาม มันจะมีผลลัพธ์ข้างล่างนะคะ อ่ะ ต่อไปตัวที่สองสมมุตินะคะ เปลี่ยนเป็นสามส่วนห้าผลลัพธ์จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม คลิกขวา คัดลอกที่อยู่ลิงก์ แล้วก็ไปรูปภาพ ใช้ ยู อาร์ แอล นะคะ Ctrl V สามส่วนห้า แทรก อ่า แบบนี้นะคะ เราจะไปดูว่าของเราจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ อ่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ มันจะมีคำถามข้างบนเป็นรูปภาพได้ที่เราแทรก แล้วก็จะมีช้อยแบบนี้ มันจะเป็นโชว์แบบนี้ให้ดูค่ะ อันนี้สมมติเราทำช้อยสองช้อยนะคะ ตัวเลือกสองตัวเลือกนะคะ ค่ะ อันนี้วิธีการดึงจาก การพิมพ์สูตรคณิตแบบออนไลน์มาใช้ค่ะ